สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนั้นด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมในเกม Hitman Reborn นะครับผม อยู่กันใน stage ที่ 9 แล้ว ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันถึงข้าม stage นะครับผม พอดีว่าผมเล่นผ่านมาทั้งหมด2 ด่านแต่ว่าลืมอ่าน นั่นแหละ เราเล่นผ่านมาแล้วทั้งหมด 3 ด่านอีก จะมีด่านของโคมแล้วก็ ของมุคุโร่ แล้วก็ของยิบาริ
お前までで。
申し訳ありません。リング争奪戦の記録をもとにザンザス様のデータも作成していたのです。
อือหือ มันเล่นขี้โกงอ่ะคุณผู้ชม เราต้องลองใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่งี้มันได้ทั้งหมด3 รอบนี่แหละแล้วเราก็จะชนะ มา เพราะว่าถ้าโจมตีของยามาโมโตะ
お前まで出てくる。
แรงมาก โอเค นั่นแหละ แล้วเราก็จะปลดล็อกซันซัดมาเล่นได้แล้ว ด่านที่10
さあ、始めようか。そうか。バーティカルエッジミラージュ。
โอเค
過去の自分を超えられないようで、それに俺の力は。
ด่านที่11เราเอาใครไปเล่นดี
極寺隼人。10年後、ひばり京也。
เข้าสู่ภาคอนาคตเรียบร้อย
レディーファイト。
มือผมมันชอบกดไปโดนนะ โอเค ปลดล็อกที่บารีอนาคตมาเล่นเรียบร้อย
本気じゃなかったな。
トレーニングプログラム。
อย่าบอกนะว่าจบแล้วอะ อ้าวทำไมจบไวจัง
Katekyoo Hitman Reborn Battle Arena。
โอเคครับผมสำหรับเกม Hitman Reborn ก็จบเป็นที่เรียบร้อย สั้นมากคุณผู้ชม ผมนึกว่ามันจะมียาวกว่านี้นะเนี่ย แม่เสียดายจัง ลองเข้าไปดูตัวละครเนาะว่าครบไหม ขาดหนึ่งตัว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า